emball คืออะไร ช่วยบำบัดน้ำเสียในสภาวะน้ำท่วมหนักได้จริงไหม ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า น้ำเสียคืออะไร และน้ำดีคืออะไร น้ำดี คือน้ำที่มีออกซิเจนละลายในปริมาณมาก และมีสารอินทรีย์จากเศษอาหาร อุจจาระ ซากพืชซากสัตว์ปนอยู่น้อย พูดง่ายๆ สารอินทรีย์ก็คือขยะนั่นแหละครับ ส่วนน้ำเสียก็ตรงกันข้ามครับ คือมีออกซิเจนน้อย และมีสารอินทรีย์ปนอยู่เยอะ ซึ่งสารอินทรีย์เหล่านี้สามารถถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในน้ำทั่วไปได้ครับ โดยในกระบวนการตามธรรมชาติ มีจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์สองแบบ คือ หนึ่ง แบบใช้ออกซิเจนในการย่อยสลาย สอง แบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการย่อยสลาย โดยจุลินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนจะเริ่มทำงานก่อน มันจะเข้าไปกินสารอินทรีย์ แล้วก็ใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญอาหาร ซึ่งเหมือนกับมนุษย์เลยครับ แต่เมื่อออกซิเจนในน้ำหมดลง จุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะทำงานไม่ได้ แล้วกลุ่มที่ไม่ใช้ออกซิเจน ก็จะเข้ามาทำงานแทน ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมน้ำในแม่น้ำไม่เสียล่ะ ก็เพราะในสภาพนั้น น้ำที่ไหลจะได้รับการเติมออกซิเจนเข้าไปตลอดเวลาครับ แต่ในสภาพที่น้ำท่วมขัง ซึ่งจะมีขยะสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก และปริมาณออกซิเจนที่ถูกเติมลงไปจะมีน้อย ไม่ทันความเร็วในการกินของจุลินทรีย์ ดังนั้นก็ต้องแก้โดยการเติมออกซิเจนลงไป อาจจะโดยใช้อุปกรณ์เติมอากาศ แต่ว่าการติดตั้งเครื่องต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญครับ มิเช่นนั้นอาจเกิดอันตรายได้ ส่วนอีกวิธีคือแก้ที่ต้นเหตุเลยครับ คือการเอาขยะออกให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แต่ในตอนนี้มีการแนะนำกันมาก ให้ใช้ emball ในการบำบัดน้ำเสีย บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า emball คืออะไร ใช้ได้ผลจริงไหม งั้นเรามาทำความรู้จักกับ emball กันเลยครับ EM ย่อมาจาก Effective Microorganisms แปลตรงตัวคือ กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ แรกเริ่มนั้น EM ใช้เพื่อปรับสภาพดินที่เสีย ให้กลับมามีสภาพเป็นดินดีขึ้นมาใหม่ ซึ่ง EM ประกอบด้วยจุลินทรีย์ สาม กลุ่มหลัก คือ หนึ่ง แบคทีเรียที่สร้างกรดแลคติก สอง ยีสต์ สาม แบคทีเรียสีม่วง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าจุลินทรีย์แต่ละกลุ่มมีอยู่มากน้อยเท่าไหร่ใน emball ส่วนแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ก็คือสารอินทรีย์ เช่น กากน้ำตาล หรือรำข้าว ซึ่ง emball ทำงานโดยให้จุลินทรีย์กินกากน้ำตาล หรือรำข้าว เพื่อเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ให้มากขึ้น แล้วก็ให้จุลินทรีย์เหล่านี้ไปช่วยจัดการย่อยสารอินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ อ้าว แล้ว emball ไม่น่าจะ work เพราะอะไร เหตุผลมี สอง ข้อครับ หนึ่ง จุลินทรีย์จาก emball ทั้ง สาม กลุ่ม ไม่สามารถสร้างออกซิเจนได้ แถมจุลินทรีย์ใน emball บางกลุ่ม ยังสามารถใช้ออกซิเจนเพื่อย่อยสลายสารอินทรีย์ได้ เมื่อยังมีออกซิเจนเหลืออยู่ครับ แปลว่าจุลินทรีย์ใน emball นั้น อาจไปลดปริมาณออกซิเจนที่ยังมีเหลืออยู่ในน้ำให้หมดเร็วขึ้นไปอีก ส่วนกลุ่มแบคทีเรียสีม่วงนั้น ถึงจะใช้การสังเคราะห์แสงในการย่อยสารอินทรีย์ แต่ก็ไม่เหมือนกับต้นไม้นะครับ คือไม่ได้ให้ผลผลิตเป็นออกซิเจน นอกจากนี้ส่วนประกอบของ emball ที่เป็นกากน้ำตาลและรำข้าว ก็เป็นสารอินทรีย์อีกด้วย การที่เราโยนสารอินทรีย์ลงไปเพิ่มในปริมาณมากๆ ก็ย่อมเป็นสาเหตุให้น้ำเน่าเสียเร็วขึ้นเช่นกันครับ ส่วนเหตุผลที่สอง คือจุลินทรีย์จาก emball ไม่น่าจะสามารถแย่งอาหารกับจุลินทรีย์เจ้าถิ่นได้ครับ เพราะในน้ำเน่าเสีย จุลินทรีย์เจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าเยอะ ทำให้จุลินทรีย์จาก emball ต้องอดอาหาร หิวโซ และอาจตายในที่สุดครับ อย่างไรก็ตาม ได้มีการกล่าวอ้างจากหลายคนว่า emball ช่วยกำจัดกลิ่น และทำให้น้ำใสขึ้นได้ หากใช้ emball ในสภาวะที่เหมาะสม แต่ทั้งนี้ก็มีข้อควรระวังครับ ในเรื่องช่วยกำจัดกลิ่นและทำให้น้ำใส ถ้าเป็นไปได้จริง น้ำก็จะดีขึ้นอาจจะในช่วงสั้นๆเท่านั้น แต่เมื่อจุลินทรีย์ตายลง มันก็จะกลายเป็นสารอินทรีย์ซะเอง รวมกับสารอินทรีย์ที่ยังคงเหลืออยู่ น้ำก็อาจจะกลับมาเน่าเสียอีกก็ได้ ซึ่งคราวนี้อาจจะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ และที่สำคัญเราต้องเข้าใจว่า น้ำที่ไม่มีกลิ่นและไม่มีสี ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นน้ำสะอาดนะครับ เชื้อโรคบางชนิดอาจจะซ่อนตัวอยู่ในนั้นก็เป็นได้ ส่วนอีกประเด็นที่อยากให้คำนึงถึงนะครับ คือเมื่อ emball หมดฤทธิ์ น้ำกลับมาเหม็น ถ้าเราโยน emball เพิ่มลงไปเพื่อดับกลิ่น เราก็ต้องทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจำนวนมากๆ จนกว่าน้ำทั้งหมดจะถูกระบายลงทะเล แล้ว emball ทั้งหมดก็จะไหลไปสะสมกันอยู่ที่ปลายทาง ซึ่งตอนนั้นเท่ากับน้ำที่ปลายทาง จะมีสารอินทรีย์สะสมอยู่จำนวนมาก น้ำบริเวณนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำเสียรุนแรงได้ครับ แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไง คงนึกภาพกันออกใช่ไหมครับ นอกจากนี้จริงๆแล้วเราแทบไม่รู้รายละเอียดอะไร เกี่ยวกับ emball อีกเลย และยังไม่มีการพิสูจน์ที่แน่ชัดในทางวิทยาศาสตร์อีกด้วยครับ ในเมื่อ emball อาจใช้ไม่ได้ผล หลายคนอาจกำลังตั้งคำถาม แล้วน้ำท่วมขนาดนี้เราควรจะแก้ปัญหาน้ำเสียอย่างไร วิธีแก้ยังพอมีครับ หนึ่ง แก้ที่ต้นเหตุครับ นั่นก็คือขยะ เราต้องลดการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ และเก็บขยะซึ่งเป็นสารอินทรีย์ออกไปจากน้ำให้ได้มากที่สุด สอง เติมออกซิเจนลงไปในน้ำ ส่วนการติดตั้งก็ควรใช้ผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่งั้นอาจเกิดอันตรายได้ วิธีสุดท้ายที่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือระบายน้ำออกไปให้เร็วที่สุด เพราะหากระบายน้ำออกไปได้เร็ว น้ำก็จะไม่ท่วมขังนาน ก็จะลดโอกาสที่น้ำจะเน่าเสียได้ครับ สุดท้ายเราเข้าใจว่าทุกคนต้องการช่วยแก้ไขปัญหา และพลังของทุกคนก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการฝ่าฟันวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ แต่การตัดสินใจว่าจะใช้สิ่งใดในการแก้ไขปัญหา ควรศึกษาให้แน่ใจ ยิ่งเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จัก ยิ่งต้องทำความเข้าใจให้มาก ซึ่งหนทางที่เป็นไปได้อาจไม่ได้สวยหรู และอาจใช้เวลานาน แต่นั่นก็อาจเป็นหนทางที่มั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณทุกคนครับ